สวัสดีครับนักเรียนครับในวันนี้นะครับผ่อนคลายด้วยเสียงดนตรีเพราะๆเป็นเพลงบรรเลงก่อนนอนนักเรียนก็อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งง่วงนะครับนะในวันนี้นะครับก็จะเป็น กฎความดันย่อยของดอลตันนะครับ นะนักเรียนครับดูจากแผนภาพนี้นะครับจะเห็นว่า ภาชนะบรรจุแก๊สของเรานะครับมีอยู่ A B แล้วก็ C นะครับ ภาชนะ A นั้นก็บรรจุแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมฮะ ความดันอยู่ที่ 2.4 บรรยากาศ ส่วนภาชนะ B นะก็บรรจุแก๊สฮีเลียมที่มีความดัน 6 บรรยากาศนะครับ ปริมาตรของภาชนะเท่ากันนะครับ 5 ลิตรเท่ากันเลยนะครับ นั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ ถ่ายเอาแก๊สทั้ง2ชนิดเนี่ยเข้ามาผสมกันนะ เมื่อแก๊สทั้งสองผสมกันนะครับสังเกตดูนะครับ จะพบว่าความดันของแก๊สผสมเนี่ย นะจะมีค่าเท่ากับ ความดันย่อย ของแก๊สแต่ละชนิด นะเอามารวมกันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจำนวนโมลของแก๊สก็เช่นเดียวกันมันก็เพิ่มขึ้นเพราะว่า ในภาชนะ C นั้นเนี่ยประกอบไปด้วย แก๊สฮีเลียมแล้วก็แก๊สไฮโดรเจน นะ เข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับโดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นดอลตันก็สรุป ในการทดลองในลักษณะนี้นะครับบอกว่า ความดันของแก๊สแต่ละชนิดนะครับจะเป็นสัดส่วนกับจำนวนโมลของแก๊ส ความดันรวมทั้งหมดก็จะเป็นผลรวมของความดันของแก๊สแต่ละชนิดนะครับเพราะฉะนั้น จากตรงนี้นะครับนักเรียน เราก็จะเห็นว่า ความดันก็ แปรผันตรงกับจำนวนโมลของแก๊สนั่นเองนะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับความดันย่อยของดอลตันนะครับนักเรียน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนสมการที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้นะครับเราก็อาจจะเขียนเป็น ความดัน นะก็มีค่าเท่ากับ Kn ใช่ไหมครับ นะ ดังนั้น ความดันส่วนด้วยจำนวนโมลก็มีค่าเท่ากับ ค่าคงที่นั่นเอง โอเคนะครับนะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์อีก ตัวหนึ่งนะครับที่เราสามารถนำไป สู่การคำนวณได้เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในการคำนวณเกี่ยวกับความดันย่อยของดอลตันนั้นเราจะมีกระบวนการ คิดอย่างไรบ้างนะครับ จากสมการนี้นะครับจะเห็นว่าความดันรวมของแก๊สมันก็จะเป็นผลรวมของความดันย่อยนะของแก๊สแต่ละชนิดที่เรานำมารวมกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะกำหนดนะครับเรียนความดันรวม อาจจะเป็น P total นะครับ P total หรือเราจะใช้ตัว PT สั้นๆก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเราค่อยปรับกันแล้วกันนะครับก็มีค่าเท่ากับความดันของแก๊สชนิดที่ 1 ก็คือความดัน ของแก๊ส A บวกความดันของแก๊ส B นะฮะ บวกต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะ เท่าที่เราจะมีชนิดของแก๊สเข้ามา ผสมเข้าด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราพิจารณาไปที่ กฎแก๊สอุดมคตินะครับที่เราอ้างถึงนะครับก็คือ PV เนี่ยมันเท่ากับ nRT ใช่ไหมครับดังนั้น ความดันของเราในที่นี้ก็คือมีค่าเท่ากับ nRT ส่วนด้วย V โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรานักเรียนครับเราก็มาแทนค่า สมมติว่าครูกำหนดเป็น P total นะครับเป็นความดันรวมนะครับ ความดันรวมของแก๊สตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ จำนวนโมลของ แก๊ส A คูณ RT แล้วก็ส่วนด้วย V ใช่ไหมครับ บวกกับ จำนวนโมลของแก๊ส B RT แล้วก็ ส่วน V นะครับนักเรียนบวกไปเช่นนี้ บวกไปเรื่อยๆเลยนะครับนะตราบที่มีชนิดของแก๊สเข้ามาผสมกันโดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อกันนะครับนะเพราะฉะนั้นนั่นเองครับ ถ้าเราพิจารณาไปที่สมการนะครับเราก็จะเห็นตัวร่วมที่เกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับเราก็อาจจะดึงตัวร่วมออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ N A ก็คือจำนวนโมลของสาร A บวกกับจำนวนโมลของสาร B นะอันนี้ถือว่าเรานำแก๊สมา2ชนิดนะครับเราก็บวกกัน นะแค่2ชนิดก็พอนะครับก็คูณกับ RT แล้วก็ส่วนด้วย V ก็คือปริมาตร นะครับในที่นี้ เราก็จะได้สูตรของ PT นะครับย่อเอาแล้วนะฮะ PT ก็เท่ากับจำนวนโมลรวมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ เป็นโมลรวมนะครับก็อาจจะเขียนย่อๆแบบนี้นะครับ NT นะ RT แล้วก็ส่วนด้วย V นะครับ นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับ ความดันรวมของแก๊สนะครับ นะ ส่วนในเรื่องของการพิจารณาความดันย่อย นะครับนะถ้าเราพิจารณาความดันย่อยนะ การหาความดันย่อย ของแก๊ส นะ แต่ละชนิดนะครับ นะ ลองมาดูครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาความดันย่อยของแก๊สแต่ละชนิดนะฮะสมมุติว่า เราจะนำความดันของแก๊ส A นะมาเป็นอัตราส่วนกับความดันรวม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รวมไปด้วยแก๊สกี่ชนิดก็ตามนะครับเรามาหาความดัน ย่อยของแก๊ส A นะที่มันรวมผสมกันในภาชนะเดียวกันโดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อกันนะครับ เราก็จะได้ว่า นะ ได้แล้วครับตัวนี้ก็คือ NA ใช่ไหมฮะ NA นะคูณกับ RT นะฮะ ส่วน V ถูกไหมครับ นะ ก็ ส่วนยาวๆนี้ก็ได้นะครับ นะ NT RT ส่วน V นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ ปรับเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน NA ส่วน NT นะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นนะครับความดันย่อยของแก๊ส A เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ NA ส่วน N รวมก็คือจำนวนโมลของ A ส่วนด้วยจำนวนโมลรวมนะครับ คูณกับ PT นะฮะคูณกับความดันรวม ดังนั้นเราอาจจะเขียนว่า นะฮะตรงนี้นะครับ P ความดันย่อยของสาร A นะครับของแก๊ส A นะครับก็มีค่าเท่ากับ เศษส่วนโมลของแก๊ส A คูณกับความดันรวมนั่นเองนะครับ อันนี้ เดี๋ยวความสัมพันธ์นะที่เรายกมาอ้างอิงในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ในเรื่องของการคำนวณนะครับตามตัวอย่างที่กำหนดมานะครับ นะ ในตัวอย่างที่ 15 ถ้าเราผสมแก๊สฮีเลียม 4 กรัม อาร์กอน 7.99 กรัมในภาชนะ 10 ลิตรที่อุณหภูมิ 25 นั่นเองครับตัวนี้มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะ เกี่ยวข้องกับจำนวนโมลของฮีเลียม ก็ต้องนำไปคำนวณหาจำนวนโมลของอาร์กอนถูกไหมครับ นะสิ่งที่เราจะต้องคำนวณก่อน เราก็มีอะไรด้วยปริมาตร อุณหภูมิก็มีแล้วนะครับ โจทย์ ถามหาความดัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปเพียงแค่ ในเรื่องของกฎ นะแก๊สอุดมคตินะครับ ตัวนี้ก็ชัดแล้วนะฮะใช่ไหมก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าจะมีจำนวนโมลมาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะเป็นโมลรวม เพราะฉะนั้นถ้าอันดับแรกเลยนะครับ เราก็คำนวณหาจำนวนโมลของฮีเลียมก่อนนะครับลองดูสิครับ 1 โมลฮีเลียมก็มีมวลอยู่ 4 กรัมนะครับ แต่การผสมตัวนี้เราก็นำเอาฮีเลียมมา 4 กรัม ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 โมลโอเคนะครับ ต่อไปครับนักเรียนก็หาจำนวนโมลของ อาร์กอนบ้างนะครับ 2จำนวนโมลของอาร์กอน 1 โมลอาร์กอนเนี่ยนะครับ ก็มีมวลอยู่ 40 กรัม เราก็นำมา 7.99 กรัม 7.99 เราก็ปัดเป็น 8 เลยได้ไหมฮะ ปัดเป็น 8 นะ ก็จะได้เป็น 0.2 โมลใช่ไหมครับ 0.2 โมล ดังนั้นนะสองอย่างนี้เราก็จะได้จำนวนโมลรวมนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 1 บวกกับ 0.2 ก็เท่ากับ 1.2 บัญ1 เท่ากับ 1.2 โมลโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ กฎแก๊สอุดมคติได้เลยนะครับนักเรียนตรงนี้ ลองมาดูซิกฎแก๊สอุดมคตินะครับ แล้วเรามาคำนวณหาความดัน ของแก๊สผสมนะครับ เริ่มเลยนะ ดังนั้นนะครับ ความดันของแก๊สผสมตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหน่วยของความดันอยู่ที่ไหนครับ ไหนความดันมีตรงไหนบ้าง นะ ความดันในที่นี้ ถ้าเราพิจารณาไปที่ค่าคงที่ความดันมันก็จะเป็น 0.0821 ความดันจะเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับคูณปริมาตร หารด้วยจำนวนโมล ในที่นี้ก็เป็นโมลรวมของแก๊สผสมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเคลวินทีนี้เราตามตัดตามปกติเลยครับ กี่โมลครับเรียน 1.2 โมลเป็นตัวคูณ อุณหภูมิเคลวินอยู่ที่ 25 ก็กลายเป็น 298 เคลวิน นะครับ แล้วก็ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรอยู่ที่ 10 ลิตรนะครับ อันนี้นักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบนะครับ เราก็จะสามารถตัดทอนหน่วยเช่นเดิมครับ โมลนะฮะ โมลตัดโมล อุณหภูมิตัดอุณหภูมิ ปริมาตรตัดปริมาตรนะครับ เราก็จะตอบหน่วยบรรยากาศ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะ คำนวณนะ หาตัวเลขมาแทนได้แล้วนะครับ นะ